หลาย ๆ ประเทศที่มีความแข็งแกร่งในระเบียบโลกทางด้านเศรษฐกิจก็ไม่ได้เป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ในโลกเรามีระบบการปกครองที่มีพรรคคอมมิวนิสต์ สมบูรณาญาสิทธิราชย์ ประชาธิปไตย อีเวนประชาธิปไตยเองก็มีหลายรูปแบบ แน่นอนถ้าเกิดสมมุติว่ามีค่านิยมเดียวกัน มี core value เดียวกัน ประชาธิปไตยอาจจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เป็นปกติหรือดีกับกลุ่มประเทศหนึ่ง แต่ไม่ใช่เงื่อนไขทั้งหมดที่บอกว่าโอ้คุณเป็นประชาธิปไตยปุ๊บทุกอย่างจะดีไปหมด คือเวลาเราพูดถึงระเบียบโลกเดิมที่สหรัฐเป็นเสมือนกับคนสร้างกฎกติกา แล้วก็เป็นคนเป็นกรรมการ แล้วก็เป็นผู้เล่นแต่เพียงผู้เดียว หรือที่ภาวะที่เรียกว่า unipolar เนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นจริงๆจังๆหลังการล่มสลายของโซเวียตใช่ไหมโซเวียตล่มสลายปลายปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จากโลกที่มีสองขั้วในช่วงสงครามเย็น เหลืออเมริกาคุมกฎกติกาอยู่คนเดียว ถามว่าสิ่งนี้มันผิดธรรมชาติไหม ในเมื่อทั้งโลกมีเกือบสองร้อยกว่าประเทศถูกต้องไหมครับ แต่ทำไมถึงให้คนคนเดียวเป็นคนวางกติกา เป็นกรรมการและเป็นผู้เล่น หรือระเบียบโลกมันควรจะต้องเป็นระเบียบโลกที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการกำหนดกติการ่วมกัน มีส่วนร่วมในการเป็นกรรมการร่วมกัน และทุกคนเป็นผู้เล่นร่วมกัน ลักษณะนี้เขาเรียกว่า multipolar world คือโลกที่มีหลายขั้ว ซึ่งมันน่าจะเป็นธรรมชาติมากกว่า แต่แน่นอนการเดินไปสู่จุดที่เป็นธรรมชาติแบบนั้นน่ะ มันขึ้นอยู่กับสองกลุ่มถูกต้องไหมครับ มหาอำนาจเดิมคือสหรัฐที่อยู่ในสถานะเฮจิมอน เขาก็มองว่าเขาสูญเสียอำนาจนะ ในขณะที่คนที่จะขึ้นมาท้าทายกับวิธีคิดที่อเมริกาคุมทุกอย่างรวมศูนย์คนเดียวอ่ะ ในอดีตอาจจะยังแข็งแกร่งไม่พอถูกต้องไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข็งแกร่งทางด้านกองทัพความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นการแข็งแกร่งทางด้านการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการแข็งแกร่งทางด้านเศรษฐกิจ แต่วันนี้พอหลาย ๆ ประเทศในโลกเริ่มทะยานขึ้นมา เราเริ่มเห็นหลาย ๆ ประเทศแข็งแกร่งมากขึ้น ทั้งกองทัพ ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งในเชิงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การปรับตัวเข้าสู่รูปแบบที่มันเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ที่ทั่วโลกมีคนร่วมกันกำหนดกติกา มันถึงเกิดขึ้น และนั่นก็ทำให้อเมริกาเองสูญเสียอำนาจ หลาย ๆ คนถึงเรียกว่าเป็น the end of American World Order แต่อย่าสับสนนะครับ ถึงแม้จะเป็น the end of American World Order อเมริกาก็ยังมีกองทัพที่ใหญ่ที่สุด ยังมีเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่อันดับต้น ๆ ของโลก ถูกต้องไหมครับ ยังมีอิทธิพลทางการทูตอยู่ เพียงแต่ว่ามันจะไม่ใช่โลกที่อเมริกาเป็นเฮจิมอน หรือเป็นเพียงแค่หนึ่งเดียวที่กำหนดกฎกติกาทุกอย่างอีกต่อไปครับ การต่างประเทศของประเทศไทยมันมี wisdom ของตัวเอง และไอ้ wisdom ของการต่างประเทศของไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความที่เราเป็นคนไทยที่สะสมต่อยอดกันมานานมากถูกต้องไหมครับ ตั้งแต่เราเริ่มมีความสัมพันธ์ทางการทูตในอดีตมา ตั้งแต่สมัยที่เราเริ่มมีความเป็นรัฐชาติ ความเป็นไทย รัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า ที่เป็นเหมือนกับคำว่าประเทศไทยที่เป็นรัฐสมัยใหม่อย่างทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เราสะสม ภูมิปัญญาเราสะสมองค์ความรู้เรื่องพวกนี้มาโดยตลอด ดังนั้นการเข้ามาของรัฐบาลชุดปัจจุบันมันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ มันไม่ได้สามารถที่จะทำลาย wisdom ทั้งหมดได้หรอกนะครับ เพียงแต่ว่าแน่นอนว่าหลาย ๆ ประเทศที่เขาห่วงกังวลในเรื่องของประชาธิปไตย หลาย ๆ ประเทศที่เขาห่วงกังวลเรื่องของว่าเอ๊ะมาจากการรัฐประหารหรือไม่เนี่ยนะครับเขาเองก็อาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับเราได้ในรูปแบบที่มันเปลี่ยนไป เมื่อเทียบกับ ถ้าเราเป็นรัฐประชาธิปไตยแบบเต็มรูปแบบนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดผมคิดว่า dignity wisdom ภูมิปัญญา ความภาคภูมิใจ เรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของการต่างประเทศของประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่สะสม และคนในกระทรวงการต่างประเทศ คนในหน่วยงานอื่น ๆ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนของไทยที่ทำการต่างประเทศเนี่ย เขาไม่ได้ด้อยลงไปเลย เขายังคงสามารถดำเนินกิจกรรมต่าง ๆ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของไทยได้อย่างเต็มที่ครับ ผมคิดว่ามันมีผล แต่มันไม่ได้มีผลมากขนาดที่หลาย ๆ ฝ่ายคิดขนาดนั้นถูกต้องไหมครับ เพราะต้องอย่าลืมว่าหลาย ๆ ประเทศที่มีความแข็งแกร่งในระเบียบโลกทางด้านเศรษฐกิจก็ไม่ได้เป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยใช่ไหมครับ ในโลกเรามีระบบการปกครองที่มีพรรคคอมมิวนิสต์ มีสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มีประชาธิปไตย อีเวนประชาธิปไตยเองก็มีหลายรูปแบบถูกต้องไหมครับ แน่นอนถ้าเกิดสมมุติว่ามีค่านิยมเดียวกัน มี core value เดียวกัน เป็น Western Liberal Democracy คุณก็อาจจะพูดจาภาษาเดียวกันกับโลกทางด้านตะวันตก กับยุโรปกับอเมริกาง่ายหน่อย แต่ถามว่าอย่างอินเดีย อย่าง เขตเศรษฐกิจไต้หวันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจีน หรือแม้แต่ประเทศจีนเอง ถามว่าแล้วเขาไม่สำคัญในโลกเหรอ คำตอบก็คือเขาสำคัญในโลกถูกต้องไหมครับ หรือประเทศที่เป็นประเทศขนาดเล็ก ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ อย่างเช่นอ่ะบรูไนดารุสลามเขาไม่สำคัญต่อระบบโลกเหรอ หรือประเทศที่เป็นกึ่งใกล้ใกล้เคียงกับสมบูรณาญาสิทธิราชย์มากๆ อย่างเช่นกรณีของซาอุดิอาระเบียอย่างเงี้ยเขาไม่สำคัญกับระบบโลกเหรอ เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ย ประชาธิปไตยอาจจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เป็นปกติหรือดีกับกลุ่มประเทศหนึ่ง แต่ไม่ใช่เงื่อนไขทั้งหมดที่บอกว่าโอ้คุณเป็นประชาธิปไตยปุ๊บทุกอย่างจะดีไปหมดถูกต้องไหมครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมคิดว่าเวลาเราพูดถึงจุดยืนที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรักษาผลประโยชน์แห่งชาติของประเทศไทยนะครับเราคงไม่เลือกข้างจีนเราคงไม่เลือกข้างอเมริกาเราไม่เลือกข้างไหนเลยเราเลือกได้ข้างเดียวคือเรื่องข้างผลประโยชน์แห่งชาติของเรา แต่สิ่งที่เราคงจะต้องพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนมากยิ่งขึ้นก็คือมันคงต้องมาร่วมกันหาครับว่าแล้วผลประโยชน์แห่งชาติของไทยจริงๆที่คนไทยทุกคน อาจจะไม่ทุกคนหรอกคนไทยส่วนใหญ่เห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมีเรื่องอะไรบ้าง จากความมั่นคงที่เป็นแบบองค์รวมใช่ไหมครับความมั่นคงของมนุษย์ความมั่นคงของชาติ traditional non traditional security ผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจใช่ไหมครับเศรษฐกิจเจริญเติบโตมีเสถียรภาพการกระจายรายได้อย่างเป็นธรรมมาถึงเรื่องของมิติต่างๆใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นมิติเรื่องของสังคมใช่ไหมครับเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจการเมืองการทหารอย่างเงี้ยนะครับหรือความภาคภูมิใจของชาติการที่เรามีเด็กไปแข่งกีฬาโอลิมปิกแล้วชนะโอลิมปิกคณิตศาสตร์มีนักกีฬาไปแข่งกีฬาโอลิมปิกพาราลิมปิกแล้วได้เหรียญทองมีนางงามที่ได้สวมมงกุฎมีบริษัทใหญ่ขนาดที่อยู่ในบริษัทห้าร้อยแห่งของโลกที่ใหญ่ที่สุดอย่างเงี้ยเรื่องพวกนี้เป็นความภาคภูมิใจของชาติเราควรจะต้องมาวิเคราะห์กันให้ชัดเจนนะครับว่าจุดยืนของเราผลประโยชน์ของเราอยู่ตรงไหน และสร้าง narrative เนี้ยให้คนทั้งในประเทศและคนทั้งโลกรู้ว่าประเทศไทยทำทุกอย่างเพื่อเหตุผลเดียวจุดยืนของเราคือรักษาผลประโยชน์แห่งชาติแต่จุดยืนอย่างเดียวไม่พอครับคุณยืนนิ่งก็จริงแต่มันมีอะไรมาผลักให้คุณเซได้เพราะนั้นคุณต้องมีหลังพิงด้วย อย่างที่สองที่ควรจะต้องเพิ่มเติมคือหลังพิงว่า เราจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติกับทุกประเทศในโลกได้อย่างไรเราจะรักษาเรื่องที่มันเป็นค่านิยมที่สำคัญของโลกอย่างเช่นการไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเช่นการให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมอย่างเช่นการอยู่ร่วมกันโดยที่เคารพซึ่งกันและกันแบ่งปันผลประโยชน์ซึ่งกันและกันเพื่อให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติเป็นยังไงหลักการของสหประชาชาติเป็นอย่างไรหลักการของอาเซียนหลักการของกรอบต่างๆที่เราเข้าไปอยู่ด้วยเป็นอย่างไรเพราะนั้นเราใช้จุดยืนนั้นกับหลังพิงตรงนี้เราจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นแล้วเมื่อเราใช้จุดยืนกับหลังพิงตรงนี้ได้ครับเราก็สามารถที่จะบอกได้ไงว่าอ่ะโอ๊ยประเด็นนี้ไทยกับจีนมีผลประโยชน์ร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือจีนอย่างเต็มที่โดยที่อเมริกาก็ว่าเราไม่ได้และเอาผลประโยชน์ของไทยกับจีนมาแบ่งกัน ในทางตรงข้ามเรื่องนี้ไทยกับอเมริกามีผลประโยชน์ร่วมกันเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนอเมริกาโดยที่จีนก็ว่าเราไม่ได้ แล้วมันก็ต้องมาถึงอย่างที่สามครับว่าเฮ้ยมีจุดยืนแล้วมีหลังพิงแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องมีอำนาจต่อรองด้วยเพื่อให้ผลประโยชน์ที่แสวงหามาร่วมกันน่ะมันถูกแบ่งปันอย่างเท่าเทียมอย่างเป็นธรรมการจะมีอำนาจต่อรองได้ผมคิดว่าไทยคงต้องเล่นบทบาทนำในเวทีประชาคมอาเซียนครับ